สวัสดีครับทุกคน วันนี้น้ำไม่ค่อยสูง เดี๋ยวเรามาลองดูกันซิว่ามีปลามาหาเราหรือเปล่า สวัสดีแป๊ะซะ
สวัสดีพี่เบียร์
มาขอหมูกินเหรอครับ มานี่มา ท่าทางเหมือนจะหิวเลย กินอะไรมามั่งหรือยังเนี่ย
ลองท้องมาแล้วค่ะแต่อยากกินหมูเลยแวะมาหาพี่เบียร์
งั้นเดี๋ยวรอตรงนี้ก่อนนะครับ วันนี้ลองเปลี่ยนจากเนื้อหมูเป็นเนื้อไก่ดูนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าเขาจะชอบหรือเปล่า เพราะที่ผ่านมาเขากินแต่หมูเดี๋ยวเขาจะเบื่อซะเปล่าครับ แม่ซารอแป๊บนึงนะ
โถพี่เบียร์ช้าไม่น่าโดนต้มยำกับข้าวสวยสวบอยู่เรื่อยเลย
ก็ไก่มันแช่แข็งนี่ครับ วันนี้ลองทานไก่ดูนะครับ
เอ้านี่ให้ทานไก่เหรอนึกว่าเนื้อหมู
เป็นไงครับ เนื้อไก่อร่อยใช่ป่ะ
รสชาติดีเลยรู้สึกว่าจะนุ่มกว่าหมูด้วยนะ แต่ว่านิ้วพี่เบียร์ก็น่าอร่อยเหมือนกันนะ
กินไก่ไปเถอะครับ เดี๋ยวก็ได้เป็นแป๊ะซาจริงๆซะหรอก
โอ้ยพี่เบียร์ไม่ทำหรอกเรารู้
เป็นไงครับ พอได้กินไก่ลืมหมูไปเลยอะดิ
อร่อยทุกอย่างเลยมาบ้านนี้มีแต่ของดีๆให้กิน
อะไรแป๊ะซานั่นมันนิ้วครับ ไม่ใช่ไก่
โทษทีพี่เบียร์นึกว่าเป็นไก่ไม่ได้ตั้งใจ
แป๊ะซาไม่มีฟันเหรอ ทำไมไม่เห็นเข้าเลย
ที่ไม่เข้าเพราะไม่ได้กัดแรงเฉยๆหรอกพี่เบียร์อยากจะลองดูใหม่อีกทีหรือเปล่าล่ะคะ
ระดับนี้ไม่มีกลัวอยู่แล้วครับ แน่จริงกัดให้โดนสิครับ
ได้เลยแล้วอย่าหาว่าไม่เตือนนะครั้งต่อไปจะเอาให้เลือดเลย
แป๊ะซาทำอะไรครับ
บอกแล้วไงพี่เบียร์บอกว่าจะเอาให้เลือดเลยเป็นยังไงรอบนี้
เกินไปมีสะบัดด้วย ขาดแล้วมั้งนิ้วเนี่ย
อืมห้าวดีนักเป็นยังไงทีนี้เป็นยังไง
อ๋อ คืองับโดนแล้วมีความสุขว่างั้น
มันแน่นอนอยู่แล้วค่ะขนาดข้าวสวยกับต้มยำยังงับไม่โดนเลย
แต่ก็ไม่เข้านะครับ เท่าที่ดูก็ไม่เห็นจะมีรอยฟัน ไม่มีเลือดไหลออกมาเลยด้วยซ้ำ
ใครจะกล้าทำร้ายผู้มีพระคุณล่ะคะดีกับเราขนาดนี้เราไม่ทำหรอกอิ่มแล้วพี่เบียร์ขอบคุณมากนะที่เลี้ยงอาหารเราวันนี้